เช่นเดียวกับ tina ค่ะนางเป็นทอมค่ะแต่ว่าเรื่องนี้ฉันแนะนำอยากให้ดูเลย
เรื่อง
คือว่าเรื่องสูตรรักพลิกล็อกคือในเรื่องเนี่ยคือนางสับสนตัวเองว่าจะเป็นหญิงหรือเป็นชายนี่แหละค่ะเออ
หรอ
ก็เหมือนชีวิตจริงนะ
tina เอาก็เป็นละครของมีเดียมีเดียใช่นางก็ไม่รู้ว่านางเป็นเป็นอะไรเพราะว่าอยู่กับผู้ชายก็แบบมี
นางเป็นไหม
ฉันว่านางเป็นทอมนะพูดเลย
นางนางเคยบอกว่านางไม่เป็นนะ
นางเป็นผู้หญิงหวานๆนะเออ
นางว่า
คือบอกว่าเรื่องนี้คือเล่นเล่นเหมือนชีวิตจริงเลยนะคะก็นั่นแหละมีแบงค์อธิกิจด้วยแบงค์อธิกิจเขาก็
พี่แมนนี่เขายังอยู่
แบบ
ไอเอสป่ะ
ยังอยู่แต่เขาแบบเออไอเขาก็เออให้ทำงานเถอะอะไรอย่างเงี้ยออกมา
นิวเคลียร์แล้วใช่ไหม
เออแล้วน้องนั้นน้องนางเอกใหม่แต่หน้าน้องแน่นมากจริงพี่พูดเลยนะคะ <laughs> tina เออนั่นแหละ tina เดี่ยวนางก็เดี๋ยวจะมีเร็วๆนี้ Yes or No ไม่มีภาคสามนะคะแต่จะมีหนังคู่กันออม tina ให้แฟนคลับได้ฟินแน่นอนแล้วก็ชาวจีนเยอะมากเธอจริงพูดเลย
อ่า แฟนคลับจริงเขาเยอะเยอะจริง
เยอะเวอร์ ตอนนี้ดิฉันกลายเป็นเอี่ยวนางไปด้วยแท็กดิฉันด้วย
อ่า
ออม tina แจ็คกะลีนเออยังไงอะงงเออ
อ่า คนละสีเลยเถอะ
คนละสีอะไรขาวกับดำเหรอคะโอ้พี่ดำลงเนาะว่า
เออ ไม่หรอกหรือว่าไฟอ่ะ
ไฟมันตก
เออนะคะก็ดูเป็นฝรั่งดีนะคะ <laughs> พี่ปอทฤษฎีบอกเธอเหมือนตุ๊กตาบาร์บี้เลยเนี่ยสีผิวอืมปอคิดอะไรกับน้อง
เออ เออ
พี่ปอหน้าบานนะ
ใครจะเหมือนพี่บอลแหละหน้าบานเป็นกระด้งเลยอ่ะ
เออ อย่านะเอออ่ะแล้วก็เก็บตกออมให้ดูกันนะคะออมจากออม วันนั้นอะที่ฉันไปนั่ง
วุฒินะรักเต็มบ้าน
เออฉันไปนั่งกับนางอะเออ
มันคือฟูลเฮาส์ภาค
ใช่ว่าภาษาไทย
คือเอาเรื่องพอเรื่องมา
ใช
ขึ้น
แบบ
่เออ
มาจาก
อ๋อ
นางก็เล่นเป็นอะไรน่ะซองเคเฮียว
เกาหลี
ที่ไม่ไปแซวนางว่าจองจีหุ่นอะไรแล้วปิดเรื่อง
ซอง ก็เจ็บเป็นเรื่องนางบอกเกาหลีเออแต่ในเรื่องนางตลกนะ
แล้วต้องดัดผมหยิกด้วยใช่ไหม
เออแต่ผมหยิกแล้วเนสก็เล่นผู้จัดการไมค์ก็เล่นเป็นแบบว่าพี่เลนอ่ะ
โหแล้วแบบแล้วออมกับไม้อ่ะ
อ่า
เออ
ออมตัวเล็กอ่ะ
ก็ปีนไงปีนไงนางเอกต้องตัวเล็กไง
ออมเล็กนิดเดียวเองอ่ะ เออ
แต่เกาหลีเขาก็อย่างเงี้ย
เออ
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 เออนะคะแล้วนี่ค่ะเล่นเป็นอะไรอ่ะเล่นเป็นคนใช้ที่บ้านคือจะบอกว่าบ้าน
นางร้ายนั่นแหละอย่างนี้แหละสีผมขนาดนี้นะ
อะไรอ่ะน้องจะใสๆ
ใส
เออคือจะบอกว่าบ้านสวยมากบ้านสวยมากแต่ร้อนมาก ร้อนมากบ้านแบบติดริมทะเลสาบ
ๆเขา เขาเขาเช่าแต่บ้านไม่เช่าแอร์
ไม่ชอบแอร์จริงแล้วเขาก็แบบอยู่
จริงนะพวกที่ถ่ายละครนะอย่างนี้จริงๆเขา
อ๋อ
ไม่เปิดแอร์
ไม่เปิดแอร์
พัดเอาใช้พัด
แบบ
เออแปลกประหลาดทำไมก็
แล้วแบบเขาบอกฉันก็เจอเนทกับออมเสร็จปุ๊บพี่เราสัมภาษณ์ไหมไหมไม่เป็นไรค่ะเดี๋ยวแย่งอากาศหายใจ
ไม่ไหวแล้ว
มันเยอะจริงเธอแล้วก็เหม็นเท้าด้วยนะคะ ตากล้องแบบถอดรองเท้ากันทำไมอ่ะจริงผู้ชายต้องดูแลติเอ้ยเท้านิดนึงนะคะเอออ่ะก็ออมก็เมามอยกันไปว่าแบบเออนางมีข่าวกับพี่บาสไงผู้กำกับ
อ่า
แล้วก็แบบเออแฟนคลับน้อยใจอะไรอย่างงี้นางก็บอกยังจิ้นอยู่ tina เออหัวเราะทำไม อ่ะออม tina ฟินปะไปดูกันแล้วต่อไปกันค่ะ
ค่ะ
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 โทษทีรถฝนตกรถติดดูสิ เกิบมาเลย
เชื่อแล้วค่ะ
เชื่อมาเลยค่ะเป็นไงครับเรื่องนี้เป็นนางเอกเลย
ไม่ใช่ค่ะ เป็นเอ่อเป็นตัวกลางระหว่าง
อ่า
พระเอกกับนางเอกมากกว่าค่ะ
อ๋อคือนางเอกก็คือ
เราเหมือนเราเป็นเพื่อนสนิทกับพระเอก เพราะว่าเราเป็นรุ่นน้องที่ทำงานบริษัท production เดียวกับเขา
ค่ะ
ตัดต่ออะไรประมาณนี้ค่ะแล้วนางเอกก็ทำงานด้วย เราก็เลย สนิทกับเขาด้วยกันเลย
เออบทก็เป็นสาวเท่ๆแบบนี้
ใช่ค่ะ
ค่ะ
ก็มีแตกต่างก็คืออาจจะมีแบบ เอ่อมัน character อาจจะดูเหมือนเดิมแต่
ค่ะ
ตัวบทอาจจะแบบแตกต่างจากที่เคยเล่นมาเพราะว่าอันนี้อาจจะมีเซอร์ไพรส์แฟนๆด้วย
อ่า
มีบางฉากที่ต้องนอนต้องนอนกับผู้ชายอ่ะ
เซ็กซี่ เออ
นอนกับผู้หญิงด้วย <laughs> สับสนไปหมดเลย
ติ๊นาเป็นอะไรเนี่ยงง
เป็นเป็นอย่างนี้แหละค่ะแต่ที่แต่ที่เอ่อที่เราไปนอนกันอย่าเพิ่งเข้าใจผิดนะคะ
อ๋อเหรอ
เหมือนเราไปจะมีซีนที่เราไปกินเหล้ามาแล้วตื่นมาอีกทีหนึ่ง
อืม ค่ะ
ให้คนดูงงว่า เอ๊ะเรามีอะไรกันหรือเปล่า
เออต้องไปรอลุ้นเนาะ
ใช่ค่ะ
ค่ะแต่เป็นการถือพลิกไหมคะพลิกไปพลิกมา
ก็ไม่ไม่พลิกนะคะ คือ character เป็นอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
แต่ก็ เหมือนเราก็ยังไม่รู้ใจตัวเองว่าเราชอบผู้หญิงหรือชอบผู้ชาย เพราะว่าเรายังไม่เคยมีแฟน ในหนังนะคะ ถึงวัยทำงานเลย ไม่เคยมีแฟน
เอาแล้วชีวิตจริงล่ะ
ชีวิตจริงก็ ตอนนี้ไม่มี
รู้ใจตัวเองยังอ่ะ
เรื่อยๆเรื่อยๆค่ะเรื่อยๆตอนนี้ทำงานค่ะทำงาน
เรื่อยๆค่ะแต่ว่าแฟนคลับพี่ออมนี่สิ request มาสนั่นลั่นโลก
โอ้โห request tag มาทุกวันเลยอินสตาแกรมรูปคู่กัน
เป็น เป็นภาษาจีนภาษา
มี tag พี่แจ็คด้วยแอบเห็น
ใช่ นี่เป็นติ่งตอนไหนเนี่ยงง
<laughs>
ยังไงคะ
ค่ะก็
คือกระแสเรียกร้องเห็นบอกว่าจะมีโปรเจกต์คู่กัน
เรียกร้องค่ะ เท่าที่คุยกับ ทาง ในทุนของ yes or no นะคะ
ค่ะ
yes or no สาม ไม่มี แต่มี yes or no สองจุดห้า <laughs> ก็ในทุนเขาบอกหนูมาแบบนั้น
อันนี้พูดจริง สองจุดห้า คือครึ่งหนึ่งระหว่าง
ประมาณนั้นเหมือนเดี่ยวอ่ะเหมือนพี่โน้ตอุดม <laughs> มีจุดมีติ่งเอาอะ
ยังไงล่ะรู้สึกไงที่แบบโอ้ทำไมมันจิ้นอะไรขนาดนี้ข้ามประทีป ทวีปขนาดนี้
ตอนแรกอาจจะไม่มีภาคสามแต่แฟนๆ request มาก tag กันมาทุกวันทั้งแฟนเพจทั้งเพจ yes or no เพจออมเพจนี่นะทุกเพจ ในทุน
จนชีวิตนี้แบบจะหันไปไหนก็ไม่ได้มีแต่ออม
ใช่ค่ะบางทีถ่ายรูปกับผู้หญิงยังบางที tag รูปผู้หญิงคนอื่นออกแล้วหน้าออมมาแปะแทน
ถือว่าเป็นจิ้นจิ้นไป
ใช่ค่ะ
ค่ะแล้วไต้หวันนี้จะไปอีกไหมคะเนี่ย
ไต้หวันไม่ไปค่ะไปจีนค่ะช่วงนี้
ชอบตรงเนี้ยไต้หวันได้ไปแฟนคลับเธอไต้หวันเยอะนะ
ไต้หวันเยอะแต่ว่ายังไม่มีงานที่ไต้หวันเข้ามาค่ะก็มีแต่งานที่เมืองจีนเข้ามาค่ะ
ก็จะไปจีนเจ๊กหงอเหลซัน
<laughs> ใช่ค่ะ
อืม
ไปปักกิ่ง
ค่ะ อืมค่ะตอนนี้พี่ออมเขามีข่าวกับพี่บาสหลายคนว่าโอ๊ยตายแล้ว
อืม แอบเห็นแล้ว
tina จะน้อยใจเป้า
ไม่น้อยใจค่ะแต่มีแฟนคลับบางส่วน <laughs> แท็กมาให้ tina ดูแบบแท็กข่าวมา
เออ
เนี่ยก็แบบคือตอนแรกเป็นคนไม่ค่อยได้ดูทีวีไม่ไม่ค่อยดูอะไรนอกจากดูแบบ Twitter Social Network อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
ก็จะเห็นตามพวก social network แฟนคลับแท็กมามากกว่า
อืม
ก็เลยรู้จากตรงนั้นแหละค่ะว่าเอ้ยเขามีข่าวกันเหรอยังไม่ได้หลังจากนั้นก็ยังไม่ได้เจอออมเลยยังไม่ได้คุยกัน
ค่ะแต่ไม่เป็นไรเราไม่น้อยใจเนาะ
ไม่น้อยใจค่ะเป็นเพื่อนสาว
เพราะเราก็มีเหมือนกัน tina มีไหมอ่ะ
<laughs> ไม่มีเรื่อยๆเรื่อยๆ
ทำไมอ่ะ
พี่แจ๊คเล่นหนังผู้ชายก็ไม่จีบผู้หญิงก็ไม่จีบเขางงสับสนนะหนูเป็นเพศอะไร <laughs> เหมือนในหนัง
แล้วเราเป็นเพศอะไรอ่ะ
ใช่หนูก็เป็นผู้หญิงหวานๆคอนเซปต์เดิม
พี่ก็เป็นผู้หญิงหวานๆเหมือนกันผู้ชายหวาน
<laughs> ผู้หญิงเรียบร้อยพี่แจ๊ค พี่แจ็คเป็นผู้หญิงเรียบร้อย
ใช่ค่ะก็ติดตามดูด้วยแล้วกันตอนนี้ได้ดูตอนไหนคะสูตรรักพลิกล็อกเนี่ยค่ะ
ได้ดูตอนเอ่อสามสิบพฤศจิกายนนะคะทุกวันเสาร์ค่ะ
อ่าเป็นต้นไปเนาะ
ใช่ค่ะ
ค่ะ
ฝากไว้ด้วยค่ะ
นะคะ
ขอบคุณค่ะ
อืมต้องไปแล้ว สวัสดีค่ะสวัสดีฟูเฮาด้วยค่ะ
สวัสดีค่ะ
รักเต็มบ้านเลยร้อนมาก
<laughs> ร้อนมากวันนี้ค่ะช่วงนี้อากาศร้อน
อันนี้จนจีหุ่นมาเนี่ย
จนจีฮุนนะมัน My Sassy Girl นะอันนั้นก็อันนั้นก็ผิดเหมือนกันนะซองเฮเคียวซองเฮเคียว
อันนี้แดจะ ไม่ใช่แดจังกึม
ไม่ใช่แต่ทำกับข้าวเหมือนกัน
จริงเหรออร่อยปะคะลาบตำน้ำส้มตำเออ
ทำไม่เป็นเลย
อ่ะแต่วันนี้ได้มาเยือนที่กองแล้วบรรยากาศชิลมากเลยอ่ะชอบ
ใช่คือคือบ้านอ่ะบ้านสวยนะเปิดไปก็เป็นแบบท่าน้ำแต่ว่าจริงๆแล้วตอนเย็นๆอ่ะจะเย็นเย็นแล้วเย็นสบายมากค่ะ
จริง ค่ะแล้วสักพักจะมีเรือพี่มากมาใช่ไหมคะ
เอ่อมารอพี่ที่ท่าน้ำทุกวันเลยก็ไปยืนอยู่ตรงนั้นแล้วก็ถ่ายรูปลงไอจีกันได้
แหมนี่ไปเป็นตลกได้นะออมเป็นไงบ้างคะถ่ายมาสักพักหนึ่งแล้วความผูกพันกับฟูเฮา
ค่ะก็สนุกค่ะคือยิ่งเล่นยิ่งสนุกเพราะว่ามันมันแบบแต่ละฉากมันมีอะไรให้เราคิดให้เราแบบว่าเสริมเติมแต่งความสนุกเข้าไปได้อีกตลอดเวลาอะไรเงี้ย
อ่า ค่ะอ่ะหลายคนคาดหวังแหละเพราะว่าเวอร์ชันที่แล้วพี่เลนทำไว้แบบโอ้โหอลังการมากเอาเวอร์ชันเราบ้าง
เวอร์ชันเราเราก็สนุกในแบบของเรามันก็มั่นใจในแบบของเราว่าเอ้ยเราแบบแล้วก็น่ารักกุ๊กกิ๊กบางทีอย่างอย่างเขาอาจจะจะมีมุมแบบ เออน่ารักในแบบของเขาของเราก็จะแบบมีความที่แบบอ่ะอาจจะ โหดขึ้นนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เป็นแบบไทยบ้าง
ใช่ค่ะ
มันแซ่บนะมันบ้านเรามันส้มตำมันก็ต้องแซ่บนิดนึง
มันต้องแซ่บนิดนึง
ค่ะแต่ในเรื่องต้องหัวหยิกนี่ป่ะคะออม
หัวหยิกทุกฉากเลย
เพราะว่า
เป็นแบบ character อะเกิดมาก็หัวหยิกเลย
คือจะไม่สวยเนาะ
ใช่ คือเรื่องนี้จริงๆไม่ใช่ผู้หญิงสวยนะผู้หญิงที่สวยคือพี่เจนไงเจนสุดา
เอา
แต่ว่าเราอ่ะจะเป็นผู้หญิงแบบ
โป๊กังกะละมังรั่ว
ใช่ แต่มีผู้ชายมาชอบอะคิดดูสิ
อ่ะน่ะผู้ชายชอบ
มีผู้ชายมาชอบสองคน แล้วคนทุกคนก็จะงงว่าทำไมผู้ชายชอบอย่างนี้อะไรอย่างเงี้ย
เออเพราะว่านางเตี้ย
ไม่เกี่ยวโหแล้วเรื่องเรื่องเนี้ยโดนล้อทั้งเรื่องเลยอะ
อ๋อเหรอ เอออ่ะตอนนี้กระแสอยากให้จับคู่เป็นแฟนกับพี่ไมค์อยู่แล้วเนี่ย
จริงเหรอกระแสที่ไหนไม่
กระแสเขาเนี่ยแหละจิ้นจิ้นจิ้นเป็นติ่งจิ้น
เอาเนทได้ไหม
เนสกับ
เนทกับออม
เวยเออได้นะคู่วาย
คู่ไว้ ไม่ใช่ค่ะก็คืออาจจะในเรื่องเนี้ยแหละบางทีแบบเคมีเคมีมันตรงกันด้วยบทละครทุกอย่างมันมันจะส่งเสริมกันอะไรเงี้ย
อืม
ก็ทำให้คนดูอาจจะแบบจิ้นได้แต่ว่าอยากให้รอดูก่อนอยากให้รอดูแล้วก็คาดว่าแบบสนุกค่ะ
ออกสตาร์ทตอนไหนคะเนี่ย
ยี่สิบเอ็ดธันวาคมนี้ค่ะ
โอ้ยคริสต์มาสพอดีเลย
ใช่ช่วงนั้นเลยทาง True Vision
ค่ะอาถามให้แก๊งจิ้นชาวต่างชาติหน่อยค่ะออมตีนา
ออมตินา
เธอบอกจะมีโปรเจกต์คู่กัน
อ่าใช่ค่ะมีโปรเจกต์คู่กันก็อ่าน่าจะปีหน้ารอรอให้จบเรื่องนี้ก่อนแล้วรอตินาก็ถ่ายหนังของตินาไปด้วยอ่ารอคิวทั้งสองคนได้ก็ก็เดี๋ยวมีมีผลงานด้วยกันค่ะ
อ่า ค่ะ อ่า ซึ่งแน่นอนจะมี kiss กันด้วย
อันนี้ไม่รู้
ตีนาเดี๋ยวนี้เขาแบบหล่อมากขึ้นรู้สึกไงบ้างเท่มากขึ้น
เออเออแต่คนเราแบบอิจฉาเฮ้ย อมติ๊นาน่ารักมากคนจะชอบมาชมติ๊นากับออมอะไรเงี้ยออมก็แบบคิดถึงนะติ๊นาเราไม่ได้เจอกันเลย
อันนี้จริงๆ
เฮ้ยออมกับพี่นายก็คุยกันอุ้ยคิดถึงติ๊นาจังเลยอ่ะเดี๋ยววันหลังแบบนัดกินคงกินข้าวอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
กินขนมดีกว่าจะได้วิน เราเล่น
เอ้ย
ได้เจอกันนอกรอบบ้างไหมอ่ะก็เจออยู่
อุ้ยแต่ก็เจอบ้างแบบนานๆทีสมมติแบบเอ้ยมีหนังออมเข้าอะไรเงี้ย
ค่ะ
ติ๊นามาดูไหมถ้าว่างก็เออมาเลยอะไรเงี้ยค่ะแต่
ค่ะ
แต่คือช่วงนี้ทั้งติ๊นาเองอ่ะยุ่งมากออมก็ยุ่งมากอะไรเงี้ยก็เลยจะไม่ค่อยได้เจอค่ะ
ค่ะมีประเด็นเบาๆนิดนึงว่าเออแบบพี่ออมมีข่าวพี่บาสแฟนคลับจิ้นก็แบบแอบเสียใจอย่างนี้
อ๋อ ก็จริงๆคือไม่ได้ไม่ได้เป็นแฟนกันนะคะแต่ว่าคือกับพี่บาสเดี๋ยวออมออมก็เคยบอกไปแล้วว่าออมก็สนิทกับเขาคุยกันอะไรเงี้ยก็ต้องยอมรับว่าก็สนิทกัน
ค่ะ
สนิทกันแต่ว่าไม่ได้เป็นแฟนกันเลยค่ะ
ใช่เพราะว่าจริงๆน้องออมโสดใช่ป่ะคะ
ใช่ค่ะ
เบื่อเลยเลย เนี่ยอาฉากต่อไปฉากอะไรครับ
ฉากต่อไปก็ตอนนี้ยังไม่รู้เลยค่ะแต่ว่าก็เป็นฉากในบ้านเนี่ยแหละค่ะก็เอ่อเป็นอาจจะเป็นฉากที่
กระโดดลงน้ำเลย
ไม่ใช่ <laughs> เอ่อออมก็ต้องเป็นแม่บ้านนะต้องทำอาหารมาเสิร์ฟคุณชายไหมเขาแล้วเขาก็จะแบบ
เบี่ยง
ไม่พอใจอันนั้นไม่กินอันนู้นไม่เอาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ชีวิตจริงเธอก็ไปทำเองสิ
ใช่ฉันก็คว่ำจานเลยอะไรอย่างเงี้ยอืม
ฝากติดตามด้วยละกันนะรวมทั้งหนังนิดนึงไหมคะหนัง
ใช่ค่ะฮาชิ
กับไมค์อีก
ฮาชิมะโปรเจกต์ค่ะสามสิบเอ็ดธันวาคมนี้นะคะเข้าแล้วก็ ฝากติดตามผลงานด้วยนะคะ
สู้ๆค่ะ
เย้
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณนะคะ
พี่ออม